เสื้อคอปก cotton นะครับตัวนี้ cotton 100%เลยนะครับมีไซส์ M L XL XXXL นะครับตัวนี้นะครับมีหลากหลายสีด้วยกันนะครับก็ตามภาพที่ดูได้เลยนะครับขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับขายอยู่ที่นะครับตัวนี้280 บาทนะครับตัวนี้ เงินสด30นะครับแล้วก็รับ point 70ตัวนี้ก็เงินสดอยู่ที่ประมาณ84 บาท point อยู่ที่ประมาณ70 point ไอ 70% ก็คือประมาณ196 point นะครับค่าจัดส่ง30 บาทตัวนี้นะครับตัวนี้ท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับเสื้อคอปก cotton นะครับ มีไซส์ M L XL XXXL ด้วยครับ180เองนะครับรับ point 70 30 นะครับตัวนี้นะครับ